ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมาที่งาน มิลเลนเนียม ออโต้ นะครับนำเสนอ รถยนต์รุ่นใหม่ 2 รุ่นนะครับก็คือ รถไฟฟ้า 100% นะครับ BMW iX3 นะครับ และ BMW iX นะครับแต่ว่าวันนี้นำมาโชว์รุ่นเดียวนะครับก็คือ iX3 นะครับซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่ใช้บอดี้ X3 นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ว่าวันนี้เรามาดูที่ iX3 นะครับ ก็คือใช้ บอดี้ของ X3 นะครับ เป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับ นำเข้าจากประเทศเยอรมนีนะครับรูปลักษณ์นะครับก็นี่ครับตัวนี้จะใช้บอดี้ X3 นะครับ ติดครับเดี๋ยวเรามาดูบอดี้ด้านนอกนะครับของ รถไฟฟ้า BMW iX3 นะครับ ก็คือเป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับ ซึ่งทาง มิลเลนเนียม ออโต้ นะครับนำเสนอหลังจาก BMW ประเทศไทยได้เปิดตัวไปนะครับ2รุ่นนะครับแต่ว่าวันนี้ที่นำมาโชว์ก็คือ iX3 นะครับ ส่วนตัว iX ใหม่นะครับคือที่อยู่ในจอนี้นะครับ สำหรับการชาร์จนะครับก็สะดวกนะครับก็มีทั้ง อะแดปเตอร์นะครับสามารถที่จะ นี่ครับเป็นสายสามารถที่จะชาร์จหรือนำติดตัวรถไปด้วยนะครับ ชาร์จกับไฟบ้านได้นะครับนี่ครับเป็น รูปอะแดปเตอร์นะครับ
พี่ปู ตรงกลางตัวตรงแม่เลย
อาจจะต้องใช้เวลาประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ iX3 นะครับจะเป็นเครื่องยนต์มอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 80 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับพัฒนาเป็น generation 5 นะครับ สามารถทำได้ 286 แรงม้าขับได้ไกลสุด 460 กิโลเมตรนะครับ ขณะที่รุ่น iX นะครับ เป็นเครื่องยนต์พลังงานไฟฟ้าอเนกประสงค์นะครับ ติดตั้งมอเตอร์ 2 ตัวทั้งในด้านหน้าและหลังประสานกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 111.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับทำได้ 525 แรงม้า อัตราเร่งนะครับ 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้เวลาแค่ 4.6 วินาทีเท่านั้นเองนะครับ สามารถขับไปได้ไกลสุด 630 กิโลเมตร นี่ก็คือแท่นชาร์จนะครับ แท่นชาร์จแบตเตอรี่ ของรถไฟฟ้านะครับหรือว่า wall box นะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นชาร์จเร็วนะครับ ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูการตกแต่งภายในนะครับ ในห้องโดยสารนะครับ ของตัว รถไฟฟ้า iX3 นะครับก็ ใช้บอดี้ของ X3 นะครับ นี่ครับ การตกแต่งภายในนะครับพวงมาลัยนะครับ หน้าปัดก็ยังโดดเด่นและสวยงามคงเอกลักษณ์ของ BMW นะครับ เบาะหนัง ด้านบนก็จะเป็นซันรูฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารด้านหลังนะครับ นี่ครับห้องโดยสารด้านหลัง ครับ สำหรับรถอเนกประสงค์นะครับก็เนี่ยครับ เดี๋ยวไป ฟังรายละเอียดนะครับกับผู้บริหารนะครับซึ่งจะมาให้รายละเอียดกับความพร้อมของการที่จะนำรถตัวนี้มานำเสนอใน ตลาดรถยนต์เมืองไทยครับ
ที่เราทำกันอย่างต่อเนื่องนะครับ และจะทำเข้มข้นขึ้นสำหรับรถที่ลูกค้าที่ต้องการมาเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้านะครับ ก็คือเรื่องของการทำการันตี buyback นะครับ ซึ่งเงื่อนไขการันตี buyback เนี่ยมันก็เปลี่ยนไปตามเป็นไปตามเงื่อนไขที่ทาง BMW ประเทศไทยกำหนด แต่เราสามารถที่จะดึงลูกค้าพวกนี้กลับมาได้บนฐานลูกค้าที่เรามีอยู่นะครับ อันนี้ สิ่งที่เป็นเรื่องของ Ecosystem ที่ Millennium เนี่ยมีพื้นฐานในการรองรับให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจแล้วก็สบายใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ อันที่ 3 เมื่อกี้เนี่ยผมพูดไปแล้ว 2 เรื่องเรื่องของบุคลากร เรื่องแรกนะครับ เรื่องที่2เนี่ยผมพูดถึงเรื่องของ Ecosystem ของ Millennium Auto นะครับ เรื่องที่ 3 เรื่องของ จุดยุทธศาสตร์นะครับ เรื่องของ strategic area ในหลาย ๆ พื้นที่ที่ Millennium Auto เนี่ยยังคงถือครองอยู่นะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ว่าณปัจจุบันเนี่ย Millennium Auto เนี่ยมีโชว์รูมที่กรุงเทพเนี่ยด้วยกัน 5 ที่นะครับ ก็ไล่ไปเลยตั้งแต่พระราม 4 นะครับ มีพระราม 3 มีลาดพร้าวนะครับ มีที่สยามพารากอนนะครับ แล้วก็มีที่ไอคอนสยาม อันนี้คือ 5 ที่นะครับ ซึ่งในสักประมาณปีหน้านะครับ เราก็จะมีเพิ่มอีกหนึ่งที่ก็คือตัวพัฒนาการศรีนครินทร์นั่นหมายความว่าในพื้นที่ที่เป็น strategic area เนี่ยสามารถที่จะดูแลรองรับลูกค้า แล้วก็ลูกค้าเนี่ยมัน easy to access ก็คือง่ายต่อการที่ลูกค้าเนี่ยจะสามารถที่จะเข้าไป ดูรถหรือใช้บริการหรือหาข้อมูลเพิ่มนะครับ ในขณะเดียวกันต่างจังหวัดเนี่ยเรามีด้วยกันอีก 4 ที่นะครับ 4 ที่เนี่ยมีที่ไหนบ้างก็มีที่ อุบลนะครับ มีภูเก็ต มีหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ แล้วก็ โชว์รูมที่สุราษฎร์ธานีนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นั่นหมายความว่าในพื้นที่ ในโซนภาคใต้ทั้งหมดเนี่ยเราก็ ให้บริการนะครับ พร้อมกับมีรถมี Product พวกนี้ลงไป ให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ อันนี้คือภาพรวมในขณะที่ ช่องทางที่เป็นภาพรวมที่ลูกค้าสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่าบางครั้งลูกค้าอาจจะไม่สะดวก หรือต้องการ information เพิ่มเติมก่อนที่จะเข้าไปดูรถนะครับ เราก็ยังมีเรื่องของ 1286 นะครับ เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ย ได้รับ information นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปหาเราที่โชว์รูมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คืออยู่ในสิ่งที่เราตั้งใจนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าเราเนี่ย readiness แล้วพร้อมแล้วที่จะให้บริการกับเรื่องของEV นะครับ ทั้งในรูปแบบของ การให้ข้อมูลนะครับ ทั้งในรูปแบบของการง่ายต่อการเข้าหานะครับ ก็คือมีเรื่องของ พื้นที่ในการ โชว์รูมในการที่จะเข้าไปดูแลนะครับ และอันสุดท้ายก็คือเรื่องของ Ecosystem ที่ Millennium เนี่ยมี ธุรกิจที่รองรับในการดูแลลูกค้าของเราอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นภาพรวมที่ของฝ่ายขายที่เราเตรียมไว้นะครับ ซึ่งในปีนี้ผมเรียนอย่างนี้ก่อนว่าในปีนี้เนี่ย product ที่เข้ามาเนี่ย ของไฟฟ้าเนี่ยมี 2 ตัว ซึ่งพี่ๆทุกท่านเนี่ยน่าจะทราบอยู่แล้วก็คือตัว iX แล้วก็ iX3 ซึ่งต้องเรียนอย่างนี้ว่า iX เนี่ยถือเป็น มัน ต้องบอกงี้ว่า รถเนี่ยค่อนข้างที่จะล้ำสมัยเลยทั้งเรื่องของดีไซน์ทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน นะครับ ข้อมูล information เนี่ยน่าจะมีอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นรถที่ ใช้มอเตอร์ สองตัวข้างหน้าตัวข้างหลังตัวมี เรื่องของแบตเตอรี่ที่เป็น Gen 5 ซึ่งแบตเตอรี่ Gen 5 เนี่ย มันก็อาจจะต้องทำไม เล็กแล้วก็คายประจุได้เยอะขึ้นนะครับ สามารถเคลมได้ว่าวิ่งมากสุดได้ถึง 630 กิโล ในขณะที่ความเร็วเนี่ย สูงสุดเนี่ย0ถึง100 อยู่ที่ 4 วิกว่าเองนะครับ เรื่องพวกนี้จริงๆแล้วต้องกลับไปถามทาง After Sale เพิ่มว่าทาง After Sale เนี่ยเตรียมเรื่องราวแล้วก็เตรียมการดูแลให้กับลูกค้ายังไงบ้างนะครับ เริ่มตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ทาง After Sales เนี่ยได้สะสม ประสบการณ์อะไรบ้างเพื่อที่จะไว้รองรับกับลูกค้า ของ มิลเลนเนียม ออโต้ ที่ออกรถทั้งตัวรถไฟฟ้าไปนะครับผมก็เรียนเชิญครับผม
ทั่วโลกก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของโลกร้อน แล้วก็เรื่องของ มลพิษ ซึ่ง ล่าสุดเนี่ยก็ประเทศไทยก็มีเข้าร่วมที่การประชุมโลกร้อนด้วยนะครับ BMW เองก็มีทิศทางไปในทางเดียวกัน ก็จริงๆรถไฟฟ้าเนี่ยผมเล่าย้อนไปถึง ประมาณ Active Hybrid แล้วกัน เพราะจริงๆมันมีไกลกว่านั้นที่ BM ทำรถไฟฟ้านะครับ แต่ผมจะย้อนกลับไปที่ Active Hybrid ก็จะเป็นแบตเตอรี่เนี่ยในยุคแรกที่เขาเรียกว่า Generation 1 นะครับเขาก็พัฒนามาเรื่อยๆ จนมาเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญก็คือแบตเตอรี่ Generation ที่ 3 ก็จะเป็นที่พี่ๆนักข่าวคงทราบกันดีจะเป็น Plug-in Hybrid ในยุคนั้นก็จะเป็นยุคเปลี่ยนผ่านที่สำคัญ ในยุคนั้นก็คือจะมี ตัวที่ออกมาขายรถที่ออกมาขายก็คือจะเป็น i3 แล้วก็ i8 นะครับเป็นรถที่ล้ำยุคเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างใหม่ ณตอนนั้นเนี่ยเราก็เล็งเห็นแล้วว่า รถไฟฟ้าเนี่ยในอนาคตมาแน่ๆ เราก็เลย เรียกว่ายกมือบอกเอาละเราจะขอเป็น dealer ที่เรียกว่า i-dealer ในการดูแล รถที่ เป็นรถไฟฟ้านะครับเป็น plug-in hybrid ในยุคแรกๆ เราก็ เลยมีการวางรากฐานตั้งแต่ปี 2557 นะครับในยุคนั้นรากฐานที่เราวางก็อันแรกก็คือเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดภายในศูนย์บริการเพื่อรองรับ ส่วนที่2ก็คือจะเป็นเรื่องของเครื่องมืออุปกรณ์ในการวิเคราะห์แล้วก็ซ่อมแล้วก็ในการถอดแบตเตอรี่นะครับ ส่วนที่ 3 ก็คือตอนนั้นเราก็มีการลงทุนที่เขาเรียกว่าจะเป็น AC Charger ก่อนละเป็น AC Charger นะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นเรื่องของบุคลากรที่เราก็จะมีประสบการณ์ความพร้อมตั้งแต่ปี 2557 ที่เราบอกว่าเฮ้ยถึงแม้เป็นเทคโนโลยีใหม่เราก็ จะเข้ามาเริ่มพัฒนาไปด้วยกันกับทาง BM จนตอนนี้มันก็จะมาถึงยุคที่ทุกท่านคงทราบเป็นยุคของแบตเตอรี่ generation ที่ 5 นะครับก็จะอยู่ใน iX กับ iX3 ซึ่งตรงเนี้ยถ้าถามทาง After Sale ก็จะมีเตรียมความพร้อมที่เล่ามาตั้งแต่ในอดีตนะครับแล้วตอนนี้เราก็จะมีการลงทุนเพิ่มขึ้นในส่วนของ AC Charger เนี่ยถ้ามาชาร์จรถไฟฟ้าที่มีกำลังแบตเตอรี่สูงๆก็จะใช้เวลานานเราก็มีการลงทุนเพิ่มขึ้นในการติดตั้งในส่วนของที่เขาเรียกว่า DC Charger นะครับก็จะเป็นตัวชาร์จที่กำลังไฟสูงใช้เวลาชาร์จเนี่ยน้อยกว่านะครับสำหรับรถ iX ส่วนในส่วนที่2เนี่ยก็เรื่องของบุคลากรก็แน่นอนเราสั่งสมประสบการณ์แล้วก็ผ่านการฝึกอบรมมาตั้งแต่ปี 2557 เพราะฉะนั้นการที่ ช่างหรือว่าช่างเนี่ยจะมาซ่อมรถไฟฟ้าได้เนี่ยไม่ใช่ใครจะมาซ่อมได้ ก็คือจะต้องผ่านการฝึกอบรม ตามเลเวลที่เขากำหนดจนมาถึงประมาณ 3-5 ปีขั้นต่ำนะถึงจะสามารถเข้าอบรมในคอร์สที่จะซ่อมรถไฟฟ้าที่เป็นไฟฟ้าล้วนได้ แล้วพออบรมเสร็จก็ต้องได้รับการ certify ถึงรับรองถึงจะสามารถมาซ่อมได้ นะครับถ้าเกิดช่างที่ยังไม่ได้รับการรับรองเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะมาซ่อมรถ iX ได้ซึ่งของเราก็เรียกว่ามีอยู่จำนวนมากนะครับเพราะว่าเราเริ่มมาก่อนละ
คนให้การตอบรับค่อนข้างเยอะนะ โดยเฉพาะตัว iX เนี่ยผมบอกเลยว่า คนให้การตอบรับลดราคาประมาณ 6 ล้านเนี่ยโอ้โหคนแบบจองกัน
เนาะ
ให้การตอบรับดีเลยอะ
อืม
แต่ว่าต้องบอกว่าตัว iX เนี่ยมันเปลี่ยนความหลาย ๆ อย่างนะ ทั้งดีไซน์ หน้าตา แล้วก็ออปชันต่างๆ มีจอเจอที่มันเป็นเขาเรียกcurve display อ่ะ
อ่า
ซึ่งต้องบอกว่าถือว่าเป็นการเปลี่ยนอีกยุคหนึ่งของ รถ BMW เลย
มันดูล้ำไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ คือแล้วผมที่เราอันหนึ่งที่เรามองว่า ยุคนี้มันถือว่าเป็นการเปลี่ยนผ่านนะ รุ่นเราเนี่ยถือว่าเป็นการเปลี่ยนผ่านของรถสันดาปภายในเนี่ยมาเป็นรถไฟฟ้า
ที่เรา plan เอาไว้ก็คือแต่ละศูนย์เนี่ยเรา 60 กิโลวัตต์เนี่ยเราจะติดตั้งตัว 60 กิโลวัตต์เนี่ยเป็นพื้นฐานของทุกที่นะครับก็หัวก็จะมีทั้งหมด 3 หัวจะมีเป็น DC เนี่ย2หัวแล้วก็ AC หัวหนึ่งด้วยเพื่อชาร์จรถ EV ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ส่วนของพระราม 4 กับที่ลาดพร้าวพระราม 4 ที่อยู่ใจกลางเมืองกับลาดพร้าวที่เป็นสำนักงานใหญ่เนี่ยเราจะติดตั้งตัวใหญ่ที่เป็น 160 กิโลวัตต์อันนี้จะเป็นของซีเมนส์ จะเป็นตัวใหญ่เลยเนี่ยก็จะใช้เวลาชาร์จที่สั้นลงมาใช้ระยะเวลาสั้น
สั้นที่สุดเท่าไหร่
ก็มันขึ้นอยู่กับ
สมมติ
แบตเตอรี่ที่เหลื
สมมติว่า
ออยู่
blank เลย
ถ้า blank เลยนะครับก็อยู่ประมาณ 30-40 นาทีก็เต็ม
อ๋อ 40นาทีเท่านั้น
ครึ่งชั่วโมงก็อาจประมาณ 40 นาที
อืม
ชาร์จยี่ห้ออื่น ก็มันขึ้นอยู่กับหัวชาร์จเพราะหัวชาร์จของ รถ BMW เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น CCS Type 2